สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าอีก เหมือนเดิมนะคะ ค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องก็วันนี้ก็ เป็น วันหยุดของทางเดนมาร์กหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับล้อมนี่ก็ไม่ได้หยุดกับเขาหรอกค่ะ ต้องทำงานตลอดไปหยุดอีกทีก็ วันที่สามสิบนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำเยอะไปทำแค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงแค่นั้นคือไปดูความเรียบร้อยของ ของสถานที่ที่เขาจะย้ายเด็กเข้ามาอยู่นะคะ เป็นเด็กพวกเด็กสมาธิสั้นนะคะเป็นเด็กพิเศษคนทางนี้เขาจะเรียกเด็กพิเศษค่ะเด็กพิเศษที่ว่าเด็กแบบ พ่อแม่คุมไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ล้อมก็จะไปดู ความเรียบร้อย จะไปดูความเรียบร้อยของของ ของสถานที่นะคะ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเขาก็ย้ายเด็กเข้ามา ครบหมดนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้ก็ มานั่งคุยกับสามีนะคะว่านั่งคุยกับสามีที่ว่าที่ เรื่องที่ว่าฝรั่งเดนมาร์กเนี่ย คือเอาเปรียบคนไทยเอาเปรียบคนไทยเยอะเยอะมากแล้วก็ ตัวล้อมเองเนี่ยจะรับไม่ได้ ถ้าได้ยินเรื่องพวกนี้หรือ จะ ถ้าได้ยินเรื่องพวกนี้ก็ จะมีอารมณ์ ของขึ้นเลยนะคะ ถ้าคุยกันเรื่องนี้คุยกับสามีเนี่ยสามีจะบอกว่าโคดาวคือบอกใจเย็นๆใจเย็นให้เราใจเย็นเรื่องนี้นะ ไม่รู้เนาะ ตัวล้อมเองเนี่ย ถ้าได้ยินได้ถ้าได้ยินได้ฟังเรื่องพวกนี้ปุ๊บโอ้โหปี๊ดแตกปี๊ดแตกเลยนะคะ ก็ มีมี มีคนที่เรารู้จักเนาะ คือแกจะมาระบายให้เราฟัง มาระบายให้เราฟังเออ คือตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยหนึ่งไม่เคยเห็นเงินเดือนสองไม่เคย ได้เงินเดือนแล้วก็ คือสามีควบคุมหมดเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ สามีเก็บหมดตัวเองเวลาอยากได้อะไรเวลาอยากกินอะไรก็แบมือแบมือขออย่างเงี้ย คือฟังแล้วหดหู่ไง มันเงินเราแต่เราต้องขอเอาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ ล้อมได้ฟังก็ คือมันไม่ใช่ไง ก็เลยคุยกับสามีก็เลยถามแบบสามีถามแบบ เราก็ถามแบบมีโมโหเนาะเราก็บอกอ๋อผู้ชายพวกนี้แจ้งจับได้ไหม ก็ถามสามีไปเนาะ สามีแกบอก แจ้งจับไม่ได้หรอกตราบใดที่เขายังเป็นผัวเมียกันตราบใดที่เขายังอยู่ด้วยกัน เราจะไปแจ้งจับเขาไม่ได้หรอกสามีพูดนะเนาะ ยกเว้นแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว เอาเลิกกันไปแล้วแจ้งจับได้เหรอเราถาม สามีก็บอกว่า มันเป็นเรื่องยาก ก่อนแต่งงาน เขาเซ็นสัญญากันยังไง แต่ถ้าผู้หญิง เซ็นสัญญาบอกผู้ชายถามอะไรผู้หญิงไม่รู้เรื่องผู้หญิงเสียแยะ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 อย่างเดียวเนี่ย คือเข้าทางเขาหมดเลย สามีเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนแต่งงานเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ภาษาถ้าเราไม่เก่งภาษาเนี่ยเราต้องหาล่าม ถ้าเราไม่มีล่ามเราเสียเปรียบเขานะคะ เพราะว่า กฎหมายของเดนมาร์กเนี่ยคุ้มครองหญิงไทยอยู่แล้วคุ้มครอง คุ้มครองคน อูแลนด์หนึ่ง คุ้มครองคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศเนี่ยกฎหมายของเขาเนี่ยจะคุ้มครองเราอย่างดีเลยแต่ถ้าเกิดว่าฝรั่ง ฝรั่งที่จะลงไปเอาผู้หญิงไทย มาอยู่ด้วย มาอยู่ด้วยเนี่ย คือ คือในใบสัญญานะ ในใบในใบสัญญา ผู้ชายน่ะจะต้องดูแลเราอย่างดีเลยนะคะเขาจะต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตเราเลยนะ อ่านี่ นี่นี่คือกรณีหนึ่ง แต่ส่วนมากคนไทยจะไม่รู้หญิงไทยจะไม่รู้คนไทยจะรู้ว่าเออเขารักเรานะเขาถึงได้พาเรามาเขารักเรานะเขาถึงได้แต่งกับเราคนไทยเราจะคิดเข้าเข้าข้างตัวเองเอาอย่างเงี้ย บางคนนะโอ้หอบลูกหอบเต้ามาเงี้ย หอบลูกหอบเต้ามาฝรั่งที่นี่นะ ทำไมเขาไม่เคยรังเกียจผู้หญิงที่มีลูกติดมาเนี่ย ลูกใครก็ไม่รู้ที่เขาจะต้องมารับผิดชอบเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า เด็กนะพอก้าวเข้ามาเหยียบเดนมาร์กเด็กนะได้ได้เงินเดือนเลยนะคะได้เงินเดือนเลยค่ะคือตรงนี้แหละ อันนี้ไม่รู้นะความคิดส่วนตัวอย่างเพราะว่าเรามีมีอคติกับ ผู้ชายที่ที่ที่เอาเปรียบผู้หญิงอยู่แล้วไง บางคนนะลูกติดมาสามคนสี่คนอย่างเงี้ยโอ้โหฝรั่งนะรัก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 เหมือนลูกตัวเองอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเด็กที่นี่อ่ะมันมีเงินเดือนหมด แต่พออายุครบสิบแปดปีเงินเดือนไม่ได้พอเงินพอไม่มีเงินเดือนได้มาถีบหัวส่งเลยนะคะ ไล่ไปเลยค่ะไปอยู่ นั่นแหละตัวใครก็ตัวเผื่อละทีเนี้ย นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ อันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวค่ะ ก็ ก็แล้วแต่ใครจะคิดนะสำหรับล้อมนะล้อมคิดแบบนี้ เพราะว่าล้อมมีอคติกับพวกผู้ชายที่ ที่เอาเปรียบผู้หญิง ยิ่งฝรั่งแก่ๆไอ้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 เหม็นขิวนั่นนะโอ้โหยิ่ง อันนี้อย่ามาอย่ามาพูดกับล้อมแล้วนะ คือคือถ้าล้อมได้ยินเนี่ยคือสติแตกเลยค่ะ นี่แหละ อันนี้สามีเขาก็บอกว่ามัน มันเป็นเรื่องค่อนข้าง ละเอียดอ่อนจะยากนิดนึงคือหนึ่ง คนไทยที่มาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย ทำไมจะต้องมีล่าม จำเป็นด้วยเหรอมันจำเป็นมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาถามเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันจะควบคุมหมดผู้หญิงไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกบอกแย่ เข้าทางเขาเลยค่ะ ภายในบ้านทรัพย์สิน ของเธอของฉัน ฉันควบคุมหมดผู้หญิงบอกเย่ เลิกกันไปแล้ว เธอจะออกจากบ้านฉันไปแต่ตัว เย่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ทำไมถึงต้องมีล่าม ผู้หญิงบางคน องอาจอาจหาญ เดินเข้าอำเภอเดินเข้าโบสถ์โดยที่ไม่ปรึกษาเพื่อน คิดว่าเขารักเรา คิดว่าเขาซื่อสัตย์กับเรา เวลาเขาถามอะไรก็เยี่ยหมดเลยเยี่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 ยหมดเลย นี่แหละค่ะคือปัญหา คือปัญหาที่ผู้ชายเอาเปรียบผู้หญิง และผู้หญิงนะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลย เงินเดือนลูกเหมือนกัน ถ้าสามีบอก เงินเดือนลูกทุกบาททุกสตางค์ฉันคุมหมด ผู้หญิงไม่รู้เรื่องฟังไม่ออกฟังไม่เข้าใจเฮียเสร็จ สรุปแล้วก็ เงินเดือนลูกตัวเองก็ไม่ได้เงินเดือนลูกนี่คือ มันจะเข้าบัญชีแม่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้บัญชีก็ไม่มี เอ ที เอ็ม ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่มีเลย เพราะว่าก่อนแต่งงานเนี่ยไปเสียเยอะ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 กับเขาหมด ไม่ว่าเขาถามอะไรทุกสิ่งอย่างเสียเยอะอย่างเดียว อย่างเดียวเลย อันนี้คือ เราอยากช่วยเราก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายเดนมาร์กนี่กระดาษนี่สำคัญ ถ้าได้ลงบันทึกไปแล้วเนี่ยจบเลยไม่ต้องพูด ไม่ต้องแรงกันละนี่ ก็ เป็นขี้ข้าหรือว่าเป็นควายหาเงินให้เขาใช้ต่อไป คลิปนี้ก็ขอฝากสาวๆที่กำลัง ดิ้นรนค้นขวาย ที่จะมาแต่งงานกับฝรั่งนะคะ หรือว่าถ้าใครที่เจอคนถูกใจ ถ้าเจอคนที่ใช่ ถ้าจะแต่งงานกันจริงๆอ่ะก็ขอให้มีล่ามนะคะ ล่ามนี่สำคัญ ล่ามก็ต้องเป็นคนไทยนะคะ คุยกันรู้เรื่อง ไม่แพงหรอกค่ะ ล่าม ถ้าเป็นล่ามของคนเดนมาร์กเนี่ยเป็นล่ามของ ของรัฐบาลเนี่ยจะฟรีด้วยซ้ำไป ไม่ ไม่เสียตังค์ ไม่เสียตังค์สักบาทค่ะ จะ จะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ พี่น้องเอ้ย แกมาแอบฟัง ค่ะ ก็สำคัญที่สุดคือต้องมีล่ามนะคะ อย่าคิดว่าเออเขารักเราก็พาเราเข้ามาแล้วเราก็ เชื่อใจเขาไว้ใจเขาจริงๆนะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ดีที่สุดคือมีล่าม ล่ามนี่สำคัญ สำคัญมากเวลาเวลาจำเป็น อย่า อย่าเสียเปรียบ อย่าเสียเปรียบเขานะคะ ก็ฝากสาวๆทุกคน ที่กำลังจะเข้ามาเป็นมาดามใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะแต่งงานเนี่ยสำคัญที่สุดคือมีล่าม ค่ะ ก็ จะปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ เพื่อนๆ ใน YouTube ทุกทุกบ้าน ขอให้ เฮงเฮงปังปังกันทุกบ้านเลยนะคะ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ขอให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ และเปิด YouTube ก็ขอให้เฮงเฮงปังปัง ทุกทุกบ้านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ ทุกคนทุกบ้านค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ฝากสาวๆมา แค่นี้นะคะ ก็เจอกันอีกทีปีหน้านะคะ ปีนี้ก็ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ